เฮ้ยบีบี
เอา
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆนะครับผมและนี่คือช่วงเรื่องดังปังๆครับกับเล่นกีฬาอายุยืนนี่ไง
อายุยืน
คือกีฬาสำหรับผู้สูงอายุ
อ๋ออ่ะส่งทางนู้น อ่า นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะกีฬาสำหรับผู้สูงอายุเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะมาใหม่แล้ว
จริงๆคุณเล่นได้นะ
เล่น
เพราะว่าคุณเริ่มใกล้เข้าสู่สูงอายุละ ผมเนี่ยผมยังต้องเล่นพวกแบบ
ได้กัน
ผาดโผนก่อนอะ
ได้เพราะว่านี่ไงอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันพี่แล้วผู้สูงอายุแห่ง
วันที่สิบสาม เมษายนนะครับผมซึ่ง
ผู้วันผู้สูงอายุแห่งชาติ
นอกจากจะเป็นวันสงกรานต์แล้วยังคือวันผู้สูงอายุแห่งชาติด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวเป็นวันที่ดีนะ
เล่น เล่นตัวเองแล้วก็เล่นซ้ำมาให้พี่อีก
เพื่อ เพื่อให้คนได้เห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ
ถูก
นะครับผมก็ต้องมีวันนี้เกิดขึ้น
ค่ะอ่าไหนๆเราพูดถึงความสำคัญของวันผู้สูงอายุแบบนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าผู้สูงอายุเนี่ยวิธีการหนึ่งที่จะสามารถดูแลตัวเองให้แข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนยาวได้นั่นก็คือเรื่องของการเล่นกีฬานี่แหละ
ครับ ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายนะคะมันจะช่วยลดระดับความดันเลือดนะคะทำให้ระบบหัวใจแล้วก็ปอดเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้น
นะครับ ถูกต้องครับ
จริงๆแล้วก็มีกีฬาอีกหลากหลายประเภทมากๆนะคะที่เหมาะสมกับคนอายุยืน
ใช่ครับ
หรือว่าผู้สูงอายุอะไรแบบนี้ผู้สูงอายุหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยฉันจะเล่นอะไรได้บ้างดีนะ
ใช่ครับ โอ้โหมีกีฬาหลายอย่างมากมายของผู้สูงอายุที่สามารถเล่นได้
จากการศึกษาค่ะจากมหาวิทยาลัย Oxford University เนี่ยนะคะร่วมกับนักวิจัยจากฟินแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยเขามีการติดตามชีวิตคนกว่า
ครับ
แปดหมื่น คน
อืม
แล้วก็ติดตามเป็นเวลาเฉลี่ยประมาณ เก้า ปี
อ่า
เพื่อที่จะหาคำตอบค่ะว่ากีฬาบางประเภทเนี่ยจะช่วยป้องกันการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้หรือเปล่า
ซึ่งคำตอบก็คือว่าคนที่เล่นกีฬาประเภทที่มีไม้ตี
อุ๊ย
นะครับอย่างเช่นนี่แหละ
หรอหรออ่ะเล่นเลย
ปิงปองเทนนิสนะครับแบดมินตันเนี่ยเป็นประจำนะครับผมอยู่ในกลุ่มที่มีโอกาสเสียชีวิตตลอดช่วงเวลาในการสำรวจน้อยที่สุด
นี่
นะครับแล้วก็ลดโอกาสเสี่ยงได้มากกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เยอะนะ
เยอะนะ
โอ้
ทำเป็นเล่นไป
ค่ะ
นะครับส่วนคนที่ว่ายน้ำก็สามารถลดโอกาสความเสี่ยงจากการเสียชีวิตมากกว่าคนที่ไม่ออกกำลังไม่ออกกำลังกายเลย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ
นะครับผม
ืมเต้นแอโรบิกก็ได้นะคะ
ก็ได้
ที่ทุกวันนี้เราเห็นตามหน้าห้างเนี่ยเออทำเป็นว่าเราไปอ่ะวันนี้ไปไหนดีคะเออนั่นแหละช่วยได้ค่ะคนเต้นแอโรบิกเนี่ยลดโอกาสเสี่ยงได้ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปั่นจักรยานนะคะลดได้ถึง
ครับผม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วก็คณะผู้วิจัยเนี่ยเขาบอกว่าความแตกต่างเนี่ยมันจะเกิดจากลักษณะที่ต่างกันไปของคนเล่นกีฬาแต่ละประเภทนะคะ
อืม ครับ
โดยคนเล่นกีฬาอย่างพวกเทนนิสปิงปองเนี่ยหรือว่า คือคนที่เล่นอะไรก็ตามที่มันจะต้องมีคู่มีกลุ่มหลายๆคนขึ้นไปเขามักจะเป็นสมาชิก
อืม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  ของสโมสรกีฬานั้น
ของ ใช่หรือว่าแบบไปสมัครฟิตเนสหรือว่าไปสมัครแบบอะไรก็ตามที่เราจะต้องไปมันบ่อยๆแล้วมีก๊วนมีแก๊งอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
ๆก็จะมีเครือข่ายกันเนาะแบบนัดกันออกกำลังกายวันนี้ตีเป็นก๊วนไหมวันพุธนัดกันมีแก๊งกัน
ใช่ ซึ่งดีมากเลยนะคะคือถ้าเกิดว่าเราเห็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าของเราเนี่ยญาติๆเนี่ยถ้าเกิดว่าไปไหนอะแม่แบบอ๋อไปหาเพื่อนเย็นนี้มีนัดเต้นแอโรบิกอะไรเงี้ยอย่าไปห้ามเขานะต้องสนับสนุนต้องให้ทำเลย
ครับ อันนี้คือสิ่งที่ดี ใช่ ถูกต้องครับเพราะว่าเขาจะมีแบบว่าความแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน
ใช่
มีแบบว่าสังคมที่ดีของเขาอะในการแบบพากันไปนู่นไปนี่ออกกำลังกายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือมันมีประโยชน์ต่อร่างกายแบบอย่างมาก
นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็บอกด้วยนะคะว่าอะอย่างปิงปองที่เราหยิบยกมาเล่นกันนี้เนี่ยเป็นกีฬาที่คนทุกเพศทุกวัยเล่นได้อย่างที่กันบอกว่าผู้สูงอายุก็เล่นได้
อืม เล่นได้จนถึงแก่เฒ่าเลย
เพราะมันแทบจะไม่มีอันตรายอะไรเลย เด็กตัวเล็กๆจะเล่นกับคนกล้ามใหญ่ๆมากๆก็ยังได้
ก็ได้เพราะว่าใช้แบบว่าทักษะในการแบบมองลูกตีอะไรอย่างนี้
ใช่ มันไม่ได้ว่าจะต้องเป็นคนแรงเยอะหรือว่าจะต้องเป็นคนที่มีแบบโอ้โหความสามารถแบบเฉพาะตัวหลายอย่างอะไรแบบนั้นนะคะ
ถูกต้อง
มันก็ไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วย
ครับผมและเหตุผลที่สามารถนำมาอธิบายได้ว่าทำไมกีฬาเทนนิสนะครับแบดมินตันและฟุตบอลเนี่ยถึงช่วย ยืดอายุให้กับคนที่เล่นได้นานกว่ากีฬาชนิดอื่นเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
กีฬาเหล่านี้นะครับผมเป็นกีฬาที่เล่นกันสองคนขึ้นไป
อืม
คือมีสังคมนะครับแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างทำให้เกิดความช่วยเหลือไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันซึ่งมีผลต่อการที่มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นด้วย
อืม ค่ะนะคะรวมไปถึงกีฬาบางประเภทนะอันนี้อาจจะเป็นความรู้เพิ่มเติมเช่นอะไรก็ตามที่เราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องใช้พลังในการเล่นแบบค่อนข้างมากค่อนข้างเยอะเหลือเกินมันก็จะดึงความเข้มข้นของร่างกายหรือว่าดึงพลังออกมาใช้เขาบอกว่าการเล่นประเภทนี้เนี่ยอย่างเทนนิสแบดมินตันหรือว่าฟุตบอลเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันจะเหมือนกับว่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดึงพลังงานออกมาใช้แล้วก็สร้างสุขภาพที่ดีกว่ากับการออกกำลังกายที่ใช้ความเข้มข้นระดับปานกลางอันนี้ยกตัวอย่างจากการวิ่งให้ฟัง
ยังไง
อย่างการวิ่งเนี่ยถ้าเกิดว่านักวิ่งที่ใช้แรงในการวิ่งเร็วๆอันนี้คือเขาจะดึงพลังที่เข้มข้นของร่างกายออกมาใช้แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งช้าๆจ็อกกิ้งวิ่งเหยาะๆไปเรื่อยๆอันนี้เนี่ยเป็นการดึงพลังงานแบบปานกลาง
อ่า ไปเรื่อยๆครับ
เออแต่เขาบอกว่าถ้าดึงแบบเราต้องสลับเวลาคนที่แบบวิ่งมาราธอนแล้ววิ่งเรื่อยๆเนี่ยต้องสลับมีวิ่งเร็วบ้าง
เออเออใช่ใช่ใช่
มันจะได้เป็นการสลับดึงพลังงานในร่างกายเนี่ยออกมาใช้ให้มันมีความเข้มข้นแล้วก็สร้างประสิทธิภาพที่มันดียิ่งขึ้น
อ๋อนี่คือจะดีกว่ากับร่างกายเรา
ดีกว่า
เหมือนกับสมมติเราไปวิ่งลู่อย่างเงี้ยเห็นเห็นบางคนเขากด
ค่ะ
speed แบบ สิบสิบกว่าอะไรเงี้ย
ใช่
ปุ๊บพักสองนาทีแล้วก็กลับมาพักเป็นแบบ
อ่ะ ใช่ interval
เออเป็นเดินสลับกันอะไรเงี้ยก็จะได้ประสิทธิประสิทธิผลกับร่างกายเรามากกว่าใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะทั้งหัวใจอะไรต่างๆก็จะไปกระตุ้นการทำงานได้ดี
อืม ครับผม
อืม
ก็เป็นแง่คิดดีๆเนาะในการให้ทุกคนได้ไปออกกำลังกายกันนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ผู้สูงอายุใครที่คิดว่าตัวเองแบบว่าเฮ้ย
ค่ะ
จะออกกำลังกายอะไรดีนะ
อืม
มีอีกหลายอย่างมากมายให้เราได้ดูแลตัวเองกันนะครับผมจะได้มีอายุที่ยืนยาวอยู่กับลูกหลานไปนานๆนะครับ
ค่ะ